สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมยืนอยู่กลางทุ่งนาในเวียดนามกับประเทศไทยนั้นวันนี้กำลังหายใจลดต้นคอเลยทีเดียวเพราะว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจครับว่าทำไมประเทศไทยถ้าย้อนหลังกลับไปนะครับ10 ปีที่ผ่านมานั้นเราเป็นประเทศที่ส่งออกข้าวมากที่สุดในโลกครับเรามีพื้นที่ทางด้านการเกษตรทั้งประเทศเลยนะครับกว่า137 ล้านไร่แล้วก็มีพื้นที่ปลูกข้าวครับ70 ล้านไร่ทีเดียวในขณะที่เราก็ส่งออกเกษตรด้านอื่นแต่มันเป็นเรื่องที่น่าตลกครับว่าในช่วงประมาณสัก 2-3 ปีที่ผ่านมานั้นเกิดมีวิกฤตเกิดขึ้นในเรื่องของการส่งข้าวออกแล้วก็แข่งขันกันในตลาดโลกครับ เวียดนามนั้นกลายมาเป็นคู่แข่งที่ส่งข้าวออกมากเหลือเกินสาเหตุก็เป็นเพราะว่าเวียดนามขายข้าวถูกกว่าไทยแน่นอนครับในด้านคุณภาพนั้นข้าวไทยยังดีกว่าเวียดนามนะครับข้าวหอมมะลินั้น ทั่วโลกนับถือทั่วโลก ชอบ ที่จะทานข้าวหอมมะลิสิ่งหนึ่งที่เรากำลังมองว่าทำไม ในเมื่อเราคุณภาพดีกว่าพื้นที่ปลูกข้าวตั้งเกือบ70 ล้านไร่นั้นแต่เหตุไฉนดันเวียดนาม กำลังจะมาเป็นคู่แข่งของไทย สิ่งหนึ่งครับเรามาดูตัวเลขครับ เวียดนามปัจจุบันนี้ปลูกข้าวมีพื้นที่ทั้งหมดนั้นประมาณสัก23 ล้านไร่เท่านั้นเองจากพื้นที่ของประเทศเวียดนามนั้นมีอยู่ประมาณสัก 330,000 ตารางกิโลเมตรในขณะที่ประเทศไทยเรามี 510,000 ตารางกิโลเมตรครับฉะนั้นพื้นที่ของทั้งประเทศนั้นเรามากกว่าเวียดนามนะฮะเยอะทีเดียวฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามาดูนะครับว่าทำไมในเวียดนามนั้นผลิตข้าวออกมาตอนนี้นะครับตกแล้วประมาณสัก26 ล้านตันในขณะที่ประเทศไทยผลิตข้าวออกมาแค่20 ล้านตันตลกไหมครับท่านผู้ชมครับว่าพื้นที่ปลูกข้าวของเรานั้นมากกว่าเวียดนามประมาณ1เท่าเหตุไฉนในเมื่อเขามีพื้นที่น้อยกว่าแต่ปรากฏว่าเขาปลูกข้าวออกมาเห็นไหมครับว่าจำนวนมากกว่าเราตั้ง6ล้านตันทีเดียวซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ถือว่าได้เปรียบถ้าเกิดว่าเวียดนามปลูกข้าวในพื้นที่ที่น้อยกว่าเท่าหนึ่งแต่ปรากฏว่า เขาสามารถผลิตข้าวออกมาได้มากกว่าเราถึงประมาณ 30% อันนั้นเป็นเรื่องที่น่าคิดนะครับในขณะที่เราน้อยกว่าเขา6ล้านตันแต่เรามีพื้นที่ปลูกข้าวมากกว่าเท่านึงนั่นก็คือคำตอบครับว่าเวียดนามนี้กลายเป็นคนที่สามารถส่งออกเอาราคาลดลงไปแล้วก็ขายราคาถูกกว่าประเทศไทย คำถามครับว่า ในเมื่อวิทยาการทางด้านเกษตรของเรานั้นเราพัฒนามามากกว่าเวียดนามเยอะเหลือเกิน แต่ทำไมวันนี้ เราทำไมปลูกข้าวต่อไร่ต่อหน่วยนั้นน้อยกว่าเวียดนามนั่นก็คือโจทย์ครับที่พวกเราควรจะต้องกลับบ้านไปศึกษาผมวิกรมกรมดิษฐ์ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการมองโลกแบบวิกรมที่เวียดนามสวัสดีครับ